สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราสิมากินตำบักหุ่งกุ้งสดแล้วก็หอยแครงเด้อจ้ะ บ่ได้กินตำบักหุ่งสองมื้อ โอ้ย ลงแดง มาเด้อเบิ่งข้าวเหนียวสิแบบห่อบักใหญ่เลยพี่น้อง เราจะมากินกันนะคะ อืม หอยแครง ซีเรียสกับคลิปหลาย เข้าถึงกับแดงหมดเลยตอนเนี้ย เล่นแฮงแดงพี่น้อง ค้านแล้ว ค้านทำแล้ว คลิปบ่ปังจักเทื่อ ฮอดห้าร้อยก็ยังยากอยู่ อืม ปวดหัว ใบสะเดา สะเดา จัดไป อืม กุ้ง